สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ หลังจากที่ ผมล้าง แต่นี่ผม หลังจากที่ล้างกรองแอร์ไอกรองอากาศไปของเฟกนะครับ ก็เลยประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะครับ ใช้พัดลมเป่าอย่างเดียวเลยนะ เป่าเป่าเป่าแต่ไม่รู้ว่ามันจะแห้ง 100%หรือเปล่า ตอนนี้กำลังหาถนน test อยู่นะครับ ว่า อัตราเร่งมันจะเป็นยังไงนะครับ ดีกว่าเดิมไหมนะครับ ก็กำลังหาข้อพิสูจน์อยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดล้างแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า นะครับมันความรู้สึกมันจะต่างจากเดิมไหม นะครับ ผมก็เริ่มพยายามหาจับจุดนะครับ ตอนนี้ผมต้องหาที่เส้น test นะครับ เส้น test เพื่อขอเวลาสัก 10 นาทีนะครับ 10 นาทีเพื่อหาข้อบกพร่องของรถนะครับ นะครับคันหน้า มาแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่ากดคันเร่งมันตอนที่มันล้างเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแห้ง 100%หรือเปล่า นะครับ แต่ว่าก็คือใช้พัดลมเป่าเบอร์ 3นะ เป่าเบอร์ 3ตลอดลองดูนะครับ กดแล้วมันจะมาแค่ไหน จะลองไล่สัก 1 กิโลดูนะครับ มันจะเป็นอย่าง สักหน่อยหนึ่งนะครับ จะลองดูเฉยๆนะเพราะว่าเราไม่มีถนนให้วิ่งนะครับ อันนี้กด Eco นะครับ Eco โหมดอย่างเดียวนะ เส้นนี้รถค่อนข้างเยอะครับช่วงเย็น ต้องมาไล่ระบบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขับรถแล้วไม่ไล่ระบบนะครับ ก็อย่างที่ว่าครับ ดูบนถนนได้นะครับ เป็นยังไงฮะ ยังไม่เข้าโค้งนี้นะครับนู่นนะไปสะพานกลับรถสะพานที่2นะครับ แล้วก็จะไล่จากนู่นมา ต้องยอมฮะ จะพยายามหาที่ไล่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ผมจะได้หาสาเหตุถูกนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ล้างแล้วเนี่ยมันหายชื้นหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าบางครั้งการที่กรองมันชื้นมากๆเข้า มันก็มีผลทำให้ค่า flow rate ของกรองอ่ะมันลดลงได้นะครับสำหรับกรองแต่งนะ แต่ว่าถามว่าขับดีไหม ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนตอนที่ผมใส่แรกๆอ่ะ ใส่แรกๆเลยคล้ายๆกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กลัวก็คือกลัวเทอร์โบนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันชื้นมากๆเข้า ผมไม่ได้อะไรนะ ผมจะลองเร่งสัก เอาสัก 3,000 รอบ มันไม่มีถนนให้ทดสอบนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็น มัน test ไม่ได้ครับ ถ้ามันตันจริงๆนะ มันจะเป็นเหมือนกองกระดาษ กองกระดาษที่ฝึกเคยของล้างของพ่อตอนนั้นนะครับ ล้าง ก็เลยถามว่าพ่อล้างน้ำได้ไหม <laughs> พ่อบอกล้างได้ ก็เลยจัดไป ล้างเสร็จแค่นั้นแหละครับ ตันครับ เหยียบไม่มา ตอนนี้ก็ขาเข้ากรุงเทพมันไม่มีถนนที่ทดลองนะครับ มันลำบากหน่อย ดูงี้ไปลองจากเส้นนู้นมาดีกว่า นะครับ กำลังยังจับอาการไม่ถูกนะครับ ตอบไม่ได้เหมือนกัน นะ ต้องหาที่แบบเส้นโล่งๆ แต่พระรามสองไม่ต้องสืบก็ไม่มีรถให้ไม่มีถนนให้ทดสอบนะครับ ต้องวิ่งไกลๆ ดูจากมาตรวัดนะครับว่าขึ้น อันนี้เกียร์4นะครับ เกียร์4นี่เกียร์4นะครับ เกียร์4 เกียร์4นะ มา คันนาไหม สู ก็เร่งจะตึงหน่อยๆนะครับ มีถนนให้วิ่งอยู่นะครับ ไม่ได้ดูตรงไหนครับ ดูที่ว่าเวลาเราขึ้นเกียร์5หรือเกียร์6เนี่ย มันมีอันนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้ย ถ้า test ยากครับบอกเลย มันต้องรอประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองอ่ะ มา test ตีหนึ่งตีสอง test ได้สบายเลยครับ บอกเลย นะครับ เราไม่รู้หรอกครับ เพราะว่า ตอนนี้ขับรถไม่รู้หรอกครับ ช่วงประมาณหัวค่ำ ต้องประมาณสัก พักหน่อยๆถึงจะรู้นะครับ ตอนนี้คือหัวค่ำอ่ะ รถมันกำลัง บางคนเพิ่งออกเดินทาง บางคนเพิ่งเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่เส้นเนี้ยถ้าพระราม2ขาเข้ากรุงเทพอ่ะ รถติดครับ ไม่ต้องสืบ ไม่มีที่ให้ลอง นะครับ อย่างน้อยก็คือผมอยากรู้แค่ว่า พอขึ้นความเร็วสักประมาณสัก ไม่ต้องเอาเกียร์6อะครับเอาเกียร์4นี่แหละ4ไป3อันนี้3นะ อันนี้เกียร์3นะครับ เกียร์3 4เป็นไง4เป็นไงลองดูนะครับ4ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้คือลักษณะของกองตัน แต่ต้อง run-in นิดนึงครับ เพราะว่า รถมันยังไม่เข้าสู่หมวด run-in มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหลังจากที่ล้างกองแล้วนะครับ ล้างกองแล้วก็ลอง test ดู ด้วยความที่ผมรถไม่ค่อยได้ล้างกองนะ กองถามว่าสกปรกไหมก็สกปรกครับ อันนี้กดครึ่งคันเร่งนะครับ นี่คือครึ่งหนึ่งนะ สาบานนะว่าครึ่งหนึ่ง เอางี้ดีกว่า ทดสอบ 80 120 ดีกว่า โอ้ไม่ได้เว้ยถนน ไม่ใช่ทางเรียบ ดูแล้วเอาแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ลอง power mode นะครับ กดปึ้ง Power mode นะครับ เปิดคันเร่งไฟฟ้าประมาณเกิน 30% แน่ ต้องใช้วิธีแตะๆนะครับ power mode นะไม่ใช่ มันไม่ได้หมายความว่าจะออกตัวแรง มันเหมาะกับการเร่งแซงมากกว่า นะครับ power mode เหมาะกับการเร่งแซงนะครับ หรือแบบเอาอัตราเร่งที่แบบดีเลิศเลอประเสริฐศรี นะครับกดเป็นโหมดธรรมดาแล้วกัน กดคันเร่งเท่าเดิมนะครับ รถก็ทะเยอทะยานได้ไหมต้องดูอย่างนี้นะครับ ผมลองให้ครบทุกหมวดนะ รถมันยังไม่กระปี้กระเป๋าครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เวลาผมลองรถผมต้องลองให้ครบนะครับ ยังสรุปไม่ได้ครับเพราะผมกลัวกองมันไม่แห้งนี่แหละนะครับเพราะผมใช้เวลา6ชั่วโมงเองตามจริงมันต้องใช้24ชั่วโมง แต่พอดีผมต้องการใช้รถก็เลย จำเป็นต้อง เอากอง ของเฟกออกมาลองใช้ดู นะครับแล้วก็ได้ถ่ายคลิปตามจริงมันต้อง24ชั่วโมงนะ ผมล้างตอนประมาณ10โมง เนี่ยอืดนะครับนี่ยังอืดนะอืดนะครับ ไม่ใช่ไม่อืดนะอืด ปกติ eco mode ไม่ได้อืดขนาดนี้นี่ eco มันต้องประหยัดกว่านี้ อัตราเร่งมันต้องจืดกว่านี้จืดกว่านี้นิดนึง อันนี้มันรู้สึก มันไม่ค่อยจืด แสดงว่ากรองมันยังไม่แห้ง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมมีกรองสำรองอยู่ นะครับกรองแท้เลย จากโรงงานผมยังไม่ทิ้งนะ บางคนก็ทิ้งไป 2-3 อันแล้วผมไม่ทิ้งครับผมว่าโฟเล็กของกรองเดิมอ่ะผมว่าดีสุดแล้ว นะครับแต่คิดว่าน่าจะยังไม่แห้งเดี๋ยวต้องถอดอีกรอบนึงนะครับถอดแล้วก็ใส่ก็เอาไปตากไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยเอามาใส่คืนนะครับ ข้อบังคับของมันก็คือห้ามตากในที่แดดนี่แหละมันก็เลย กลายเป็นแบบโอ้ตายพอดี24ชั่วโมงแล้วห้องแบบร้อนๆอย่างเงี้ยใช่เลย นะครับ ตอบโจทย์ไหมนะครับการล้างกรองเฟกนะครับล้างแบบที่ผมล้างอะครับไม่ได้ ดูดได้นะครับดูดได้อยู่ เล็กน้อยนะครับ ดึงอยู่ครับดึง นะครับ หลังจากล้างกรองผมรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ผมต้องไปไล่เพราะไล่ระบบรถผมเองอะเพราะว่า นานๆมันได้ใช้คันนี้ทีนะครับแล้วผมไม่ได้ใช้อยู่2 วันมั้ง น่าจะ2 วัน 2 วัน นะครับก็เลย จำเป็นต้อง เอาออกมารันทั้งหน่อย run-in นะครับ run-in อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่ารถ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนานๆใช้ทีแต่ก่อนผมใช้ทุกวันนะคันนี้มอไซค์ก็เหมือนกับมอไซค์อ่ะ ถ้าผมไม่ได้ใช้เลยขับโคตรอืดเลย อัตราเร่งดีขึ้นนะ หลังจากที่ลองไล่ระบบเองนี่แหละครับไม่เกี่ยวกับกรองละผมว่านะ ไล่ระบบเองนะครับ เพราะว่าผมลองจับดูแล้วมันก็ไม่ได้ชื้นอ่ะมันความชื้นมันก็ มีน้อยอ่ะมันมีน้อย เนี่ยรู้สึกเบาเท้าขึ้นเยอะครับบอกเลยเบาเท้าขึ้นเยอะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พิสูจน์ให้ท่านดูแล้วว่าหลังจากที่ล้างกรองแล้วเนี่ย ตามจริงอ่ะคือมีคลิปทดสอบจากเฟกมาแล้วว่าการล้างกรองเนี่ยล้างแล้วค่า flow rate จะดีขึ้นใกล้เคียงกับของเดิม นะครับส่วนการเป่าบางคนบอกว่าเป่าไม่ได้ครับถ้าเป็นกรองแต่งซิ่งเป่าไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเป่าก็คือเป่าแบบบางๆอย่างเงี้ยครับ เป่าแบบลมเบา ก็พอได้อยู่นะครับแต่ผมก็ ไม่มีเครื่องเป่าเนาะก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลยอาศัยแบบวิธีการอย่างเงี้ยครับเอารถมาลองรันดู รันเครื่องดูรันอะไรดู ให้รถมันกระปี้กระเป๋านะครับ เพราะว่า ECU อย่างที่บอกครับ มันได้คำนวณไว้แล้วว่าถ้าเราขับเบาๆแบบขับแบบแมวดมขับไปเรื่อยๆชิวๆนะครับค่าที่ ECU มันก็จะอ่านอยู่แค่นั้นนะมันก็อ่านว่า อันนี้คือการขับขี่ของคันนี้นะของคนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ทั้งเพจด้วยนะครับเพจ tasoundrevo นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับสิ่งไหนที่ผมทดลองผิดก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่ามันขับรถคนเดียวครับมันไม่ได้ขับรถหลายคน นะครับแต่ต้องลองดูครับยาวๆมันไม่มีถนนให้ลองแล้วเวลาผมน้อยด้วย นะครับ ก็เลยต้องลองแบบอย่างนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ